ต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ หลังจากที่เราไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตกช่วงเย็นๆ เวลาประมาณบ่าย 3 กว่าๆ จ้า ครอบครัวเราก็จะเดินทางไปกันที่ทุ่งนากันค่ะ เห็นบ่ บอกแล้วว่าอยู่ในบ้านได้แป๊บเดียวค่ะ แล้วก็ออกไปทุ่งคือเก่าจ้า สมาชิกร่วมเดินทางของเราวันนี้ค่ะ ก็จะมีเด็กน้อยทั้งหมดห้าชีวิตนะคะ แล้วก็คุณนานาเป็นคนขับรถนะคะ คุณแม่หมีไม่กล้าขับค่ะ เพราะว่าขับไม่เก่ง บ่กล้าพาลูกพาหลานไปเสี่ยงชีวิตจ้าทุกคน บรรยากาศในรถคือคึกคักแล้วก็วุ่นวายมากๆ เลยจ้า พอแต่ว่าปะเฮาออกไปท่งว่าซั่น แล่นขึ้นรถเบิดซุคนเลยนะคะ เด็กน้อยเด็กดากเนาะ อยากแล่นนำก้นหลาย อยากออกไปท่งจ้า ทำไมถึงชอบไปทุ่งนา ไปดูกันเลยจ้าทุกคน นี่แหละค่ะ มาถึงแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ มายามใดบ่อยากเมือเลยเนาะจ้า เด็กน้อยก็คือมักแฮงค่ะ มาทุ่งนารอบนี้นะคะ บรรยากาศก็คือเขียวขจีไปหมดแล้วค่ะ มารอบก่อนยังแบบแห้งแล้งบักคักเลยนะคะ แต่รอบนี้ฝนตกมาประมาณสองสามรอบค่ะ แล้วหญ้าเราก็กำลังจะขึ้นค่ะ หญ้าเขียวๆ หม่องนี้บ่ได้ปลูกหยังก็เพราะว่าเฮาปลูกหญ้าไว้ให้งัวเนาะค่ะ แต่ก่อนนี้หมีก็เอาควายมาอยู่ที่นี่นะคะทุกคน ก็คือบริเวณนี้จะปลูกหญ้าทั้งหมดเลยค่ะ แต่พอหลังๆ หมีย้ายควายกลับไปอยู่ที่บ้านพี่ตั๊ดนะคะ ก็เลยคุณตาก็ทำปลูกมันนะคะ ปลูกข้าวปลูกอะไรปกติค่ะ แล้วพอมาถึงทุ่งนาเท่านั้นละจ้า เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นเนาะค่ะ เนื่องจากว่าคุณตาหมีมีฝาแฝดนะคะ คุณตาปานนี้เขามีฝาแฝด แล้วเด็กๆ มองเห็นคุณตาลานยืนอยู่กลางทุ่งนา นึกว่าตาปาน แล่นดากตีแล่นฮ้องเอิ้นตาครับ ตาครับ ว่าซั่น ขบธงอยู่พี่น้อง คลิปนี้ก็จะมีสองภาษานะคะ เนื่องจากว่า FC บางท่านเพิ่นเป็นคนภาคกลางนะคะ แล้วก็ฟังภาษาอีสานไม่ค่อยออกแบบนี้นะคะ เขาก็เลยบอกว่า น้องหมีพูดภาษากลางได้ไหม ว่าซั่น เว้าได้อยู่ค่ะ แต่ว่าเว้าบ่ถ่องจังซี้แหม <laughs> มันแบบพูดไปมันก็ตกภาษาอีสานเหมือนเดิมอะค่ะ หมีก็เลยแบบไม่ค่อยพูดภาษากลางนะคะ ก็จะพยายามเน้นคำภาษากลางให้ฟังด้วยก็แล้วกันนะคะ เจอคุณตาแล้วค่ะ นี่คือคุณตาปานนะคะ ถ้าไม่ตัดผมนี่คือคนเดียวกันเลยนะคะ ฝาแฝดคู่นี้แบบขนาดพี่ตั๊ดมายังแยกไม่ออกอะ ทุกคนคิดดู ไปค่ะ หลังจากที่เล่นกันประมาณ 30 นาที ฝนก็ตั้งเค้ามาจังซี้นะคะ ฟ้าครึ้มมาแล้ว กลับบ้านกันค่ะ รอบนี้เด็กๆ ขอนั่งท้ายกระบะนะคะ ไปเลย ซิ่งเลยนะนะ ว่าซั่น เพิ่นสั่งน้าเพิ่นเนาะจ้า ไปค่ะ กลับบ้านกัน ว่าสิมาลอยไก่ตา ว่าซั่น บ่ได้จักโตวันศีล <laughs> ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ ทีนี้ปังปังก็ร้องไห้ใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าอะไร อยากอยู่กับคุณยายนะคะ เขาคิดฮอดยายเพิ่นแฮงค่ะพี่น้อง ว่าซอมาบ้านย